อนันต์สัมมาทรัพย์หนุ่มหล่อแนวพระเอกอินเตอร์ ผู้มีความสูง 177 เซนติเมตร เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2516 ห้วงเวลานั้นหลังจากมิตรชัยบัญชา พระเอกเบอร์หนึ่งของวงการเสียชีวิตไปได้ไม่นาน วงการบันเทิงได้พยายามปั้นพระเอกหน้าใหม่ขึ้นมาแทนหลายต่อหลายคนครับ ปั้นสำเร็จจนได้เป็นพระเอกยอดนิยมบ้าง ปั้นไม่สำเร็จบ้าง บางคนได้เป็นพระเอกเรื่องเดียว ก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลย ปกติเวลาสร้างดาราหน้าใหม่ขึ้นมาสักคน ผู้สร้างต้องเอาดาราที่ดังอยู่แล้วมาแสดงคู่ครับ เพราะจะได้เป็นตัวช่วยส่งช่วยดัน หรือเรียกว่าป๋าดันเจ๊ดันนั่นแหละครับ ให้กับดาราหน้าใหม่นั้นได้เกิดกัน อย่างเพชราชวราช เป็นนางเอกดังอีกคนที่ต้องเป็นเจ๊ดันช่วยดันพระเอกใหม่หลายครั้งหลายคน พระเอกที่แจ้งเกิดหลังจากมิตรชัยบัญชาจากไป ที่นางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งคนนี้ดันได้สำเร็จจากการช่วยแจ้งเกิดให้ก็มี กรุงศรีวิไลครับ จากเรื่องลูกยอดปี 2514 นาฏภูวนัย จากเรื่องแม่ศรีไพร ปี 2514 และคันชิตขวัญประชา จากเรื่องบ้านสาวโสด ปี 2514 เช่นกัน อนันต์สัมมาทรัพย์เป็นพระเอกใหม่คนแรกที่ต๊อกบูมภาพยนตร์ของล้อต๊อกได้สร้างในปี 2516 อย่างที่ทราบกันในยุคนั้นนะครับ ในประวัติศาสตร์การสร้างหนังอันยาวนานล้อต๊อกไม่เคยสร้างพระเอกใหม่เลย เพราะเขารักและสนิทสนมกับมิตรชัยบัญชาเป็นอย่างมาก จนใช้มิตรเป็นพระเอกมาตลอดทุกเรื่องที่ล้อต๊อกสร้าง และแน่นอนครับ เมื่อล้อต๊อกสร้างพระเอกหน้าใหม่อย่างอนันต์สัมมาทรัพย์ขึ้นมา ก็ต้องใช้บริการจากนางเอกเพชราชวราชมาช่วยหนุนช่วยส่ง ขนาดล้อต๊อกกับสมจิตทรัพย์สำรวย ได้พาอนันต์สัมมาทรัพย์มาแนะนำตัวในรายการไทยทัศน์ของละมุนอติพยัคฆ์แห่งนิตยสารโลกดารา ในฐานะพระเอกหน้าใหม่ด้วย แต่ผลปรากฏว่าการสร้างพระเอกหน้าใหม่ของวงการคราวนี้ไม่สำเร็จครับ อนันต์สัมมาทรัพย์เป็นพระเอกหนังเรื่องแรกและเรื่องเดียว คือเรื่องไอ้แดง ปี 2516 พอหนังเข้าฉายหนังเรื่องไอ้แดงขาดทุน พระเอกหนุ่มคางบุ๋มคนนี้ก็ไม่ได้ไปต่อในบทพระเอก เขาได้เป็นตัวรองตัวสมทบ และไปได้ดีกับบทตัวร้ายในที่สุด เมื่อแจ้งเกิดจากบทพระเอกไม่สำเร็จ อนันต์สัมมาทรัพย์ก็ถูกปรับให้รับบทพระรองในหนังอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่อง นี่หรือชีวิต ปี 2516 คุณหญิงนอกทำเนียบ ปี 2517 กราบที่ดวงใจ ตะวันลับฟ้า และไก่หลง ปี 2519 เป็นต้น แม้จะได้รับบทพระรอง นักแสดงหุ่นสูงสมาร์ทหน้าอินเตอร์อย่างอนันต์ ก็เหมือนจะยังไม่ใช่ในเวลาเช่นนี้ ดูจะเป็นความหล่อเหลาที่มาไม่ถูกที่ถูกจังหวะเท่าใดนัก กระทั่งเขากระโดดไปเล่นบทตัวร้าย ชื่อเสียงจึงได้ฉายเด่นขึ้นมาอีกครั้ง ในหนังเรื่องชุมแพ อนันต์สัมมาทรัพย์รับบทเป็นพล ลูกน้องของจ่าบุญถมครับ หลังจากนั้นอนันต์สัมมาทรัพย์ก็มีผลงานต่อเนื่องมาอีกหลายสิบเรื่อง ทั้งดัชนีไฉไล เพลิงแพร จ่าทมิน ทีใครทีมัน ก้าวยอด ลูกขวาน ลุยแหลก สารปืน ศึกห้าเสือ ล่า ทุ่งลุยลาย หรือชุมแพภาคสอง รักระเบิด นักเลงกตัญญู เขาได้รับบทฝ่ายดีบ้าง ฝ่ายร้ายบ้าง รับบทตำรวจบ้าง รับบทผู้ร้ายบ้างสลับกันไป แต่ส่วนมากแล้วระยะหลังจะได้รับบทหนักไปทางผู้ร้ายมากกว่า จนกระทั่งข้ามมาอีกยุค เขาได้เล่นเป็นนายตำรวจในหนังเรื่องเชอรี่แอน ปี 2544 ในเรื่องมือปืนโล่พระจันทร์ ปี 2544 เช่นกัน รับบทเป็นพันตำรวจเอกทะเกิงเฉลิมล่า ก่อนจะมาเล่นหนังเรื่ององคุลิมานปี 2546 เป็นหนังเรื่องสุดท้าย และทิ้งทวนด้วยละครเรื่องแหวนทองเหลือง ปี 2547 ในบทนักแสดงรับเชิญ จากนั้นเขาก็ได้เฟดตัวเองออกจากวงการไป อย่างไม่มีใครรู้ข่าวคราวเขาอีกเลย อนันต์สัมมาทรัพย์มีชื่อเล่นว่าหน่อย ส่วนสูง 177 เซนติเมตร เกิดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2487 ในบางข้อมูลบอกว่าเขาเกิดปี 2486 ที่ซอยวรพงศ์กรุงเทพมหานคร แล้วไปเติบโตที่จังหวัดเชียงใหม่ หน่อยอนันต์เป็นบุตรชายคนโตของคุณพ่อประมวล กับคุณแม่จรัสสัมมาทรัพย์ บางข้อมูลบอกว่าคุณพ่อมียศ นาวาอากาศตรี ก่อนออกจากราชการมาเป็นพ่อค้าไก่และเลี้ยงไก่ที่มีชื่อเสียง หน่อยอนันต์เริ่มศึกษาชั้นป.1 จนถึงจบมศ.5 ที่ Prince Royal วิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนนี้มีผู้มีชื่อเสียงจบจากที่นี่หลายคนครับ ที่นึกชื่อได้ตอนนี้ก็คือปาสออาสนจินดา ท่านก็เรียนจบจากที่นี่ ตอนเรียนมัธยม หน่อยอนันต์เป็นนักกีฬาวิ่งเร็วของโรงเรียน เขาเป็นคนชื่นชอบความเร็วมาตั้งแต่วัยรุ่น ความชอบนี้จึงส่งผลต่อเนื่องมาให้เขาชอบการแข่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วย หน่อยอนันต์เคยลงแข่งแรลลี่รุ่นเดียวกับปรีดาจุลมณฑลอดีตนักปั่นจักรยานทีมชาติไทย ฉายามนุษย์ขาเหล็กมาแล้ว หลังจบมัธยมเข้าเรียนวิศวะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่ด้วยความที่เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ชอบกิจกรรมโลดโผนผาดโผนมากกว่าห้องเรียน เขาจึงเรียนวิศวะได้แค่ปี 2 ก็ลาออก ไปทำงานที่บริษัทก่อสร้างที่สัตหีบ ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกัน ชื่อว่าบริษัทมอริสันกูนูสันอินเตอร์เนชั่นแนล โดยทำหน้าที่เกี่ยวกับคลังวัสดุ เขาทำงานที่สัตหีบ 2 ปี จึงย้ายไปทำงานเดียวกันที่บริษัทแซมมอนของอังกฤษ คราวนี้ทำได้นานถึง 3 ปีกว่า และแล้ววันโชคชะตาพลิกผันของหนุ่มหน้าอินเตอร์คนนี้ก็มาถึง วันหนึ่ง แมวมองชื่อดังของวงการบันเทิงในยุคนั้น อย่างสมชายนินวันได้มาพบเขาเข้า จึงได้พาหน่อยอนันต์สัมมาทรัพย์ ไปฝากกับพันเอกพยุงพึ่งศิลป์จันทศาสตร์โกศล แห่งรัชฟิล์มทีวี ห้างหุ้นส่วนจำกัด ผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และภาพยนตร์โทรทัศน์ชื่อดังในขณะนั้น ที่รัชฟิล์มทีวี หน่อยอนันต์สัมมาทรัพย์ได้มีโอกาสเล่นหนังทีวีหลายเรื่อง เช่นเรื่องหุ่นไล่กา คู่กับพันธิพาบุญแก้ว เรื่องเมืองลับแล คู่กับปริมประภาพร ต่อมาหน่อยอนันต์ไปทำธุระที่ร้านเสริมสวยอาจารย์จูดและได้พบกับลัดดาเสรีเชษฐพงศ์ภริยาของปราโมทหรือเซ้งผู้จัดการจำหน่ายหนังชื่อดังแห่งยุค ลัดดาเคยเห็นหน่อยอนันต์ทางทีวีมาบ้างแล้ว เห็นว่าหน่อยหน่วยก้านดี รูปร่าง smart ใบหน้าหล่อเหลา จึงได้พาไปฝากตัวกับผู้กำกับหนังชื่อดัง รังสีทัศนพยัคฆ์ผู้สร้างและผู้กำกับหนังอมตะ อย่างมนรักลูกทุ่งอันลือลั่น ซึ่งตอนนั้นคือราวปี 2516 รังสีกำลังจะกำกับหนังเรื่องไอ้แดง หนังบริษัทต๊อกบูมภาพยนตร์ของล้อต๊อกและสมจิตทรัพย์สำรวยอยู่พอดี หน่อยอนันต์สัมมาทรัพย์จึงได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิต คือเรื่องไอ้แดง แม้จะได้ประกบคู่กับนางเอกเบอร์หนึ่งของยุคอย่างเพชราชวราช แต่เรื่องไอ้แดงนี้กลายเป็นหนังขาดทุน ถึงกระนั้นหน่อยอนันต์ก็ยังมีผลงานเล่นหนังต่อมาอีกหลายเรื่องในบทสมทบ ปัจจุบันหน่อยอนันต์สัมมาทรัพย์เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัว ที่เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา และยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเมืองไทยแต่อย่างใด พระเอกคางบุ๋มเจ้าเสน่ห์ 18 ปีที่หายไปจากวงการ นี่คือเรื่องราวชีวิตและภาพปัจจุบันของเขา ขอให้มีความสุขมากมายครับ